โอเค อ่ะ มาต่อเลยนะ part สองนะครับ มามามาคราวนี้จะเริ่มเล่นนะครับ ขอหา deathmatch ก่อนนะ โอ้โห ไม่แฟร์กันเลย เฮ้ย ลองเล่นดูนะฮะ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมาก อย่าอย่าคิดมากเนี่ย อย่าคิดมาก นะฮะ <laughs> อย่าคิดมากฮะ อย่าคิดมาก โอเค นี่คือปืนพกนะ จำไว้นะ นี่คือปืนพก โอ้ยอะไร เฮ้ยเออโอ้ดูเอลดีเอนเจลอะไรวะ อ่านไม่ทัน ปืนอะไรไม่รู้อะผมไม่เชี่ยวชาญเรื่องปืน อืออือ อ่าตับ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 กูรอดรอดรอดกูรอดกูรอดโอ้โหโอ้โหเออ นี่มันสงครามมีดหรือเปล่านะนาย บอยบุกมันบุกมัน แดกแม่งเลย ฟันแม่งฟันแม่งบังอาจบังกาทำกูเมื่อกี้ แอกแม่งเลยนั่นแหละ ไม่ได้ไม่ได้แดก เอ้ยไม่โดนอ่ะ ฟิวฟิวอ๋อไม่โดนอุ๊ยตุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บงอหลบหลบได้หลบได้หลบได้อื้อ อืม ทำไมเขาโหดจังเลย อืมเติมแบบแม็กซิมัมใช่ไหมเนี่ย เออ headshot แม่ง headshot แม่งเลยเออ ทำดีไรหนู อือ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  อืออือมามามาอืออือมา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  สะใจ มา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  ต่อเลยต่ออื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 อเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เออเออเออเอาคืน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 นี่ คล่องแล้วกูโคตรฟุกอะ คล่องละมา อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ อืมอืมอืม อืมอืม ไม่โดนสักทีเลย หนึ่งนัดต่อหนึ่งตัวรู้จักเปล่า ยูเทพศูนย์ศูนย์เจ็ดนะเออ ไข่ล้อเล่นนะยูเนอะ มันหายไปไหนวะ อ้าวเหลือคนเดียวแล้วนี่หว่า ผมหาอยู่มันอยู่ไหนวะ ไม่มองไม่เจออาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ กระโดดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย มันอยู่ไหนวะ อืม ดูแป๊บนะอ้าว เย็ดชนะเฉยเลย นะครับ คนโหดก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> เราต้องใช้ damage up แต่การเล็งไม่เอาเราเน้นแม่นยำฮะ <laughs> เอาเอาเลดล็อกอะ โอ้ไม่ยุติธรรม <laughs> ไม่ยุติธรรม เรายศขีดจะเอาอะไรไปสู้ฮะ อ่าฮะ อ้าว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  โหนักเหรอโหนักเหรอ เจอไข่ล้อเล่นหน่อยเป็นไง วัดแมนตุ๊ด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 เจอแล้วหน้าแฮ headshot ไปได้ เออ headshot นะครับ ช็อตนี่ก็ถือว่า ช็อตมันมันเรียกได้สองอย่างนะช็อต กับช็อตมันคือสั้นด้วยพี่ นะครับต้องทำโอ้โหอัดแม่งเลย <laughs> ได้ ฆ่าได้หนึ่งคนก็พอใจแล้วบาย อ๋อ อ๋อ ยนเนี่ยเหรอจะมาสู้ ขายล้อเล่นนะโหนะเว้ย <laughs> ขว้างระเบิดไปแล้ว โดนมาวะอ้าวตาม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 เออ โอ้เรา network ช้าอยู่คนเดียว ไม่เป็นไร ปอมมาตะตอมมาตะตอม ไม่ไม่เอามันเราไม่ค่อยมั่นใจ ขว้างระเบิดไปแล้วอ้าวชิบหาย นั่นไง <laughs> ขออภัยในการพูดคำหยาบนั่นเองครับ พูดคำหยาบเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะแต่สังคมไทยก็ยังพูดต่อไปนะฮะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยนะครับ <laughs> นี่คือการดำเนินการของประเทศไทยนะครับ ลุย Fire the hole อ้าวอู้ตื้อเอือ หลบไม่ทันอีกแล้ว อืมไม่ยุติธรรม นะครับ บอกเลยไม่ยุติธรรม อ๋ออัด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  อัดอย่างเดียวมันนั่งเราก็นั่งนะ อัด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 มันนั่งเราก็นั่งมา แฟร์เว้ย ทำไมไม่โดนที่จอดมันเลยวะ อัดมันเออนั่นแหละอู้ ขอปืนหน่อยดิขอปืนหน่อยดิเออ <coughs> ไม่น่าเล่นเลยกู อ๋อหมด headhunter ด้วย คือต้อง headshot อย่างเดียวนะครับ อ่าจัดมา headshot อย่างเดียวก็ไม่กลัวเฮ้ยนายขอหน่อยดินะนาย นายกูกูเก็บไว้ได้อะนาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนายกูกูเล่นมีดแล้วนาย โอ้นอนโอ้โหโอ้โหมาแต่ไกลกูแหลกแหลกแหลกช่วยชีวิต โอ้ โอ้เออไม่น่าไปรับกระสุนเลย มันเล็งได้ทำไมเราเล็งไม่ได้ you know เรามีไรเฟิลจู่โจมเราต้องฆ่ามันอีกสองนะฮะ เราจะภารกิจเสร็จสิ้น ไปดู ไม่โดนใครเลย อ่าอัดมันอัดมันอัดมันนั่นแหละ ลุยไปแบบเนื่อๆ ลุยข้าศึกที่เรามีทะลุมันให้ทะลุ นะครับจะครบสิบนาทีละ แบบเดียวเองนะครับ ไม่เป็นไร ลุยต่อไป ยอชิบังยอ เดี๋ยวมี part สามชัวร์ นะ part ต่อไปอาจจะเป็นการเล่นแบบกับเพื่อนก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับ <laughs> นี่คืออะไรฮะ นี่เซนเซอร์นี่คืออะไรฮะ เราต้องฆ่ามัน เราต้องฆ่ามัน แกมัน <laughs> ไปไปโทษดีเขนให้หนู <laughs> โอ้ย แกมัน นี่ครับ ดีเคทนะ <laughs> งงกันเลยแกมัน อู้หลบหลบโอ้หลบไม่ทัน